นี่ก็ช่วงโควิด สงสัยจะต้องออกไปวาดรูปหารายได้เข้ามาในบ้านมั้งละไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าลูกค่าลูกไปโรงเรียนค่ารถค่า Netflix รายเดือน โอ้ยชีวิตเนาะมันต้องสู้จริงๆ เอาละตอนนี้เรายังไม่มีรูปสักรูปหนึ่งเลย ไหนๆก็ไหนๆละ เรามาวาดรูปกันดีกว่า ขอเอาแบบเซิร์ฟๆก่อนละกันนะ ฉันขอวาดคนหนึ่งคนละกันนะฮะ แต่ขอบอกไว้ก่อน ว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดานะฮะ เขาคือจัสตินบีเบอร์ จัสตินบีเบอร์นั่นแหละ หลายๆคนบอกว่าเหมือนตรงไหนว่าจัสตินบีเบอร์ ก็เหมือนนะทุกคน ทุกคนมองไม่รู้หรอว่าเขาคือจัสตินบีเบอร์ เป็นไง สวยปะล่ะ เอ้ย สวยตรงไหนวะ เฮ้ย นี่รูปอะไรเนี่ย นี่รูปอะไร ฉันมองไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร จะซื้อดีไหมเนี่ย ถ้าซื้อไปมันก็จะสิ้นเปลือง โอ้ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละโอ้ยแต่ว่าฉันก็ซื้อนะ อุ้ย ตอนนี้นะฮะ มีคนมาซื้อของเราแล้วนะฮะ ได้ตังค์มาแล้ว8 บาทมา เรามาวาดรูปมันต่อนะฮะ ต่อไปเนี่ย พี่ก็จะวาดแบบ เซิร์ฟๆง่ายๆก่อนแล้วกันนะฮะ พี่จะวาดมะเขือเทศ มะเขือเทศ นี่เป็นไงล่ะ แถมลายเซ็นพี่หม่ำจกมกไปด้วย อันนี้คือลายเซ็นพี่หม่ำจกมกนะ พี่ไม่ได้เขียนเองนะ <laughs> เอาล่ะ เราไปวาดกันต่อดีกว่านะฮะ ต่อไปวาดอะไรดีวะ วาดแมวปะ แมวนี่คือสัตว์ยอดนิยมเลยนะฮะ ที่แบบใครๆเห็นก็ต้องแบบใจฟู เดี๋ยวนะ อันนี้วาดแมวหรือวาดอะไรกันเนี่ย รู้สึกว่าสงสารลูกค้าแล้วนะว่าซื้อรูปอะไรไป เดี๋ยวตามันต้องเป็นสีดำ <laughs> เดี๋ยวเราผสมเละ <laughs> แล้วดูรูป โอ้โห โอ้ย โอ้โห ตอนนี้ลูกค้าลุมมาที่ร้านเราเต็มเลยนะคะ โอ้โห ดูเหมือนว่าจะแย่งกัน เฮ้ย อย่าต่อยกันครับ อย่าต่อยกัน ผมรู้ว่าผลงานของผมมันสวย อ้าว <laughs> ก็ไปกันแล้วอะเขาไม่ได้ต่อยกันนะ เขากำลังดินทารูปของเราอยู่นะฮะว่านี่มันคือรูปอะไร เอ๊ะ นี่มันแมวหรือมันตัวกระป๋อมวะเนี่ย จะซื้อดีมะ นั่นนะสิ ฉันจะซื้อดีไหมเนี่ย ฉันก็ตัดสินใจอยู่นะ อู้ฉันไม่ซื้อดีกว่า ใช่ ตังค์ที่เหลือของฉันก็ต้องไปซื้ออาหารแมวเนี่ย จะต้องมาซื้อรูปแมวติ๊งตองอะไรเนี่ย นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ จะซื้อดีปะ ฉันก็ต้องเอาเงินไปให้ค่ารถ โอ๊ย นี่มะเขือเทศเหรอเนี่ย ฉันคิดว่าขี้ลิงนะเนี่ย หน้าตาเหมือนขี้ลิงเลย แต่ว่าฉันก็สะดุดอยู่ที่มีลายเซ็นของพี่หม่ำจกมกนี่แหละ ซื้อ ตอนนี้มะเขือเทศของเราขายออกแล้วนะฮะ เราไปวาดผลงานกันต่อดีกว่านะฮะ ต่อไปว่าอะไรดีวะ คิดไม่ออกเลยอะ พี่จะขอวาด วาดอะไรดีวะอ๋อพี่ขอวาดตามใจฉันแล้วกันนะฮะ วาดตามใจฉันไม่รู้จะวาดอะไรดี นี่คือ ชื่อวาดเดี๋ยวก่อนนะขอวาดก่อนยังไม่มีชื่อนะฮะยังไม่มีชื่อตอนนี้ยังไม่มีชื่อ <laughs> แล้วดูรูปโอ้โห นี่เป็นไงล่ะแถมลายเซ็นส้มเช้งชัดชัดชานี่ลายเซ็นส้มเช้งพี่ส้มเช้งนะฮะ อุ้ยตอนนี้แมวของเราขายออกแล้วนะฮะจัดไป ฉันขอตั้งชื่อไอ้เจ้านี้ว่า เจ้าอะไรดีวะ เจ้าพิงค์ไพเวอร์ ปึ๊บ อ้าวขายไม่ออกอ้าว กดไม่ทันไม่ได้ตังค์ <laughs> สนใจเจ้าบิงไพเวอร์ไหมครับตัวนี้น่ารักมากๆเลยราคาเบาๆนะครับผม เจ้าพิงค์ไพเวอร์เอ้ยโอ้ผมว่าจะซื้ออยู่นะอ้าวขายออกแล้วเจ้าพิงค์ไพเวอร์เอ้ย มาวาดกันต่อเลยนะฮะวาดอะไรดีวะ <laughs> วาดอะไรดีวะวาดอะไรดีวะ วาดลุงตู่ไหม <laughs> เอ้ยเอาดีเลยวาดลุงตู่ไหมแต่วาดไม่เป็นนะทุกคน วาดลุงตู่นะเผื่อขายออก ไม่รู้จะขายออกหรือเปล่า อันนี้คือตัวแทนลุงตู่นะครับ ผมว่าขายออกอยู่แล้วล่ะใครๆก็รักลุงตู่จริงๆนี่คือลุงตู่ นี่ทุกคนไม่ต้องเข้าใจนะว่าลุงตู่นี่คือนายกหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะลุงตู่คือลุงแถวบ้านตุ๋ยเองนะฮะอย่าโมเมไปเองนะฮะ ใครสนใจรูปลุงแถวบ้านบ้างโอ้โหตอนนี้มีคนลุมซื้อกันใหญ่เลยอะรู้สึกว่าสงสัยจะเป็นที่จับตามองนะฮะ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวนะขายไม่ออกเฮ้ย นี่ลุงของเราจะขายไม่ออกจริงๆเหรอเนี่ย เฮ้ย นายคิดได้ดีๆนะจะซื้อมันเปลืองตังค์เฮ้ยมันเป็นสิ่งอะไรจะซื้อจริงๆเหรอไม่ซื้อดีกว่าไปดีกว่าอ้าวเฮ้ยลุงของเราขายไม่ออกเดี๋ยวนะ เฮ้ย จริงปะเนี่ย เฮ้ยไม่นะโอ้โหเราไปตั้งใจวาดรูปกันต่อดีกว่าดูเหมือนว่าลุงของเราจะขายไม่ออกนะฮะไม่รู้อะไรเป็นเพราะอะไรเหมือนกันต่อไปเราจะวาดรูปจักรยานนะฮะ นี้จักรยานนี่อันนี้คือแฮนด์นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ อันนี้คือเบาะนั่งนะฮะ แล้วก็นี่คือล้อนี่เป็นไงล่ะมีไฟหน้ารถด้วยนี่ต้องมีไฟเพราะว่าไม่มีไฟเดี๋ยวโดนรถชนตายห่านะฮะเพราะว่าขี่ที่มืดๆไม่ได้อ้าวโหจนป่านนี้ลุงของเรายังขายไม่ออก <laughs> เกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย โอ้โห มาแล้วครับ จักรยาน LA อ้าวหลบสิลุงเกะกะ จักรยาน LA ครับผม ใครสนใจซื้อได้นะ โอ้โห ดูเหมือนว่าตอนนี้ลุงของเราขายไม่ออกเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> คืองงมาก ใครก็ได้ช่วยซื้อไปหน่อยเถอะ <laughs> ช่วยซื้อไปหน่อย ลุงของเราขายไม่ออกงงมาก นี่จักรยานอย่างนั้นเหรอ โอ้ จักรยานยังน่าซื้อฝ่ายอีกรูปหนึ่งเลยนะพามโอ้เดี๋ยวเจ๊พูดอย่างนี้เดี๋ยวเจ๊โดนตบปากนะอ้าวในที่สุดลุงของเราอ้าวนึกว่าขายลุงได้ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวลุงขายไม่ออก What ลุงขายไม่ออก yes ในที่สุดก็มีคนโชคดีซื้อลุงไปแล้วนะฮะ แต่อย่าโมเมไปเองนะฮะลุงแถวบ้านตุ๋ยอย่ามโนนะฮะ ต่อไปจะวาดรูปอะไรดีวะโอ้โหไม่มีสีส้มจะวาดแครอทสักหน่อยไม่เป็นไรนะฮะวาดแครอทสีนี้ก็ได้นะฮะ ก็เป็นแครอทกำลังจะเน่านะฮะ รูปเรามาแล้ว ที่เป็นสีนี้ไม่ใช่อะไรนะฮะแครอทใกล้จะเน่าจ้า <laughs> อุ้ยเดี๋ยวนะโอ้โห ขายออกไปไวมากอะทุกคนโอ้โหดูดิคนแย่งซื้อเลยอะไม่เหมือนรูปเมื่อกี้ <laughs> ต้องนานฝ่าจะมีคนมาซื้อนะฮะโอ้โหตอนนี้ปึกมากจะวาดอะไรดีวะ พี่ดูละพี่จะวาดดวงดาวนะฮะอันนี้ไม่ใช่ดวงดาวธรรมดาเด้อบอกไว้ก่อน อันนี้ไม่ใช่ดวงดาวธรรมดานะอันนี้คือดาวใกล้ๆกับพระอาทิตย์นะฮะพูดไปเรื่อยกูเนี่ย <laughs> นี่มันดวงดาวอะไรเนี่ยมันก็สวยดีเหมือนกันนะเฮ้ยเดี๋ยวอีม่วงอย่ามาแย่งฉันอะไรอย่ามาแย่งฉันฉันเจอก่อนรูปเนี้ยช่วยฉันไม่เอาก็ได้วะอ้าวชิบหายแล้วทะเลาะกันจนไม่เอารูปยังไงป้าป้าจะเอายังไงเอ้ยหลบไปสิฉันซื้อเองเอาโห แย่งกันซื้อเลยนะฮะบอกแล้วมันไม่ใช่รูปดาวธรรมดานะฮะ <laughs> เอาละเราจะมาวาดรูปอะไรกันต่อดีวะเนี่ยเอาละคราวนี้พี่จะมาวาดผลไม้รวมมิตรนะฮะบอกเลยว่าพิเศษมากๆนะฮะผลไม้รวมมิตรอันนี้คือผลไม้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เอาละต่อไปพี่จะวาดแตงโมนะครับ ที่ต้องบอกว่าจะวาดอะไรคือเผื่อทุกคนอาจจะแบบไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไร <laughs> พร้อมลายเซ็นใครดีวะลายเซ็นลุงอะไรดีไม่เอาลุงดีกว่านะฮะเดี๋ยวช่องอันน้อยนิดของเราจะปิวนะฮะไม่มีคนติดตาม <laughs> เอาลายเซ็นใครดีอ่ะเอาลายเซ็นนัดเดทคุมิโกะปะนี่คือลายเซ็นคุมิโกะแล้วก็ยาย่าอันนี้คือลายเซ็นยาย่านะฮะบอกเลย ราคารูปใบนี้อยู่ที่ 10 ล้านบาท ใครสนใจสั่งซื้อมาได้เลยครับผม ลุงครับมาดูรูปผมก่อน โอ้ นี่มันลายเซ็นณเดชน์กับญาญ่านี่นาโอ้ยฉันอยากจะซื้อจังเลย แต่ว่าราคามัน 10 ล้านบาท อุ้ยมีคนซื้อแล้ว อุ้ยแบบเสียงหนุ่มกรรชัย อุ้ยแบบเสียงหนุ่มกรรชัยนะคะ โอ้โห เอาละค่ะวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับช่องนี้กันด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า